ช่วงสุดท้ายครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็แสงโสมซิกเรต
อ่านะครับในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเทคนิคสนุกเกอร์ครับกับโค้ชต่ายครับคุณชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์นั่นเองนะครับ
ครับผมนะฮะเป็นช่วงที่อาจารย์ต่ายบรรจงสอนเลยนะฮะก็เป็นเทคนิคเน้นๆเนื้อๆนะครับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้อย่างน้อยเมื่อตอนต้นรายการ
ครับ
เด็กคนที่นั่งอยู่กับเราเด็กยักษ์เรายักษ์พุทธเนี่ยแหละครับก็ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากอาจารย์ต่ายตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับจนขึ้นมาติดทีมชาติคือคือต้องบอกว่าขึ้นมาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งด้วยวัยสิบสี่ปี
คือ ต้องบอกว่าเร็วมากครับเพราะช่วงระยะเวลาตั้งแต่เก้าขวบเริ่มเล่นสิบขวบเนี่ยเข้ามา
อืมครับ
เรียนกับอาจารย์ต่ายก่อนที่โต๊ะเทอร์สตัน
ครับ ก่อนเข้าสู่ ครับ
ก่อนเข้ามาอะคาเดมี่
อืม
ก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยต้องพูดไปแล้วนะคือสามปี
ครับ
สามปีกับการเข้ามาสู่ดิวิชั่นหนึ่งด้วยวัยสิบสี่ปีเนี่ยผมถือว่าเป็นนักกีฬาที่เดียวแล้วก็ควรจะจับตามองนะครับ
อืม ถูกต้องนะฮะก็คือได้เรียนรู้ประสบการณ์เทคนิคแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวเทคนิคดีๆก็ติดตามได้ในช่วงนี้นะครับไปดูกันครับวันนี้ว่าอาจารย์ต่ายจะมีอะไรทีเด็ดมาฝากกันครับในช่วงของเทคนิคสนุกเกอร์กับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ
ครับ
เทคนิคสนุกเกอร์โดยต่าย พิจิตร สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับในช่วงเทคนิคสนุกเกอร์กับต่าย พิจิตรครับ ก็เผอิญครับเป็นที่น่ายินดีและดีใจอย่างยิ่งของทีมงานของเรานะครับ เพราะว่ามีคำถามจากคนทางบ้านที่ได้ชมนั้นมากมาย ครับหลายท่านอาจจะดูถ่ายทอดทางทีวี ระดับโลกแข่งขันครับเขาก็มีความสงสัยว่าอ่ะลูกนี้สมมติลูกนี้สนุกเกอร์นะครับ จริงๆแล้วมันแก้ชิ่งเดียวได้นะฮะแทงเข้าปลายจมูกครับซ้ายนิดหน่อยขาวก็ไปโดนแดง ทำไมไม่แก้ อ่าใช่ไหมครับ ทำไมต้องแก้อย่างอื่น ข้อเสียของการแก้ชิ่งนี้ครับจากลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตว่าขาวนะครับ จากหลังน้ำตาล มาปลายจมูกวิ่งมา ถ้าโดนลูกนี้แรง หรือเข้าชิ่งก่อนโดนแดงก็แดงก็จะตายหลุมนี้ เดี๋ยวผม สาธิตให้ดูครับว่าข้อเสียเป็นยังไง ถ้าแก้ชิ่งเดียวลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตครับถ้าแรงอย่างนี้ครับเป็นไงอ่าอย่างนี้ถือว่าโชคดี <laughs> ไปบังกันครับส่วนใหญ่ที่จะโชคนี้มีน้อยนะส่วนใหญ่ถ้าชนแรงหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมือระดับโลกหรือระดับอาชีพเขาจะไม่ นิยมไม่ทำกันในการแก้ลักษณะนี้คำถามคือว่า ทำไมต้องมาแก้เป็นสองชิ่ง ซึ่งดูยากกว่า ถามว่ายากกว่าไหมยากกว่าแน่นอนครับ เพราะว่าคุณต้องอ่านเหลี่ยม อย่างเช่น แก้ชิ่งเดียวไปตรงนี้ ถ้าจำได้ผมแนะนำวิธีการแก้หนึ่งชิ่งและสองชิ่งผ่านไปแล้วนะครับว่าคุณต้องมองแทงยังไงไปหลุมก่อน ครับในลักษณะนี้เคสนี้ครับการแก้สองชิ่งเราต้องดูว่าเราจะแทงเข้าแถวเนี้ยผ่านชิ่งเนี้ยต้องมาเล็งมุมนี้ครับ ว่ายขาเข้าแถวเนี้ยขาจะวิ่งมาหาแดงคู่นี้อย่างน้อยเวลาตายก็ยากหน่อยไกลหลุมแล้วแดงใกล้ชิ่งนะครับค่อนข้างปลอดภัยแต่วิธีการแก้การดูครับคุณต้องมาดูชิ่งนี้ก่อนครับแล้วก็ลากด้วยสายตาครับชี้ไปครับว่าเส้นทางครับขาวตรงไหนครับวิ่งมาเข้านี่แล้วมาหาแดง นั่นก็หมายถึงว่าโดยประมาณนะครับก็ห่างจากหลุมประมาณหนึ่งศอก นิดๆนะครับไม่ต้องไซส์เลยครับแทงเบาๆนะครับผมจะลองดูนะครับ ลักษณะนี้นะครับการแก้สองชิ่งวางสะพานมือสั้นๆนะครับเพราะเราไม่ต้องใช้แรงนะครับ follow through ไปครับเบาๆ ครับก็จะวิ่งลักษณะนี้ครับลองลองแก้ดูนะครับอย่างน้อยฮะเราต้องมาดูชิ่งที่สองก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าเข้าตรงไหนแล้ว ขาวเนี่ยวิ่งมาตำแหน่งที่ปลอดภัย ครั้งแรกให้แทงให้มันเกินก่อนนะครับถ้าเราแทงเข้านี้เขาเรียกว่าขาดมันจะวิ่งอย่างนี้ตายคาที่นะครับแทงให้เกินก่อนยอมเสียสี่แต้มหรือว่าเจ็ดแต้มอะไรก็แล้วแต่ครั้งที่สองเราก็สามารถกะการได้นะครับลองซ้อมดูครับระดับโลกเนี่ยใช้วิธีนี้กันนะครับไม่ยากนะครับ
อ่ะนะครับก็
เป็นไงฮะบก
ชมละไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ครับ อืม
อย่างที่โค้ชต่ายบอกก็คือถ้าคุณฝึกซ้อมก็ไม่ยากอย่างที่ผมบอกประจำ
ใช่ครับ อืม
นะครับเพราะเรื่องแบบนี้นะครับสนุกเกอร์เทคนิคดีๆนะครับแต่ก็ต้องฝึกซ้อมกันอย่างขมักเขม้นด้วยนะครับ
ใช่ครับไม่ว่าอุปกรณ์ของคุณไม้จะราคาจะยี่ห้อพี่โอมีนหรือว่าจะยี่ห้ออะไร
เอ่อ หรือยี่ห้อโอมินปลอม
สี่ห้าหมื่น <laughs> มันน่า น่าเจ็บใจนะ
เออ
ติดโอมีนนะครับแต่เป็นโอมีนจีนนั่นเป็นโอมีนปลอมในอกนักสนุกเกอร์ระดับโลก
ใช่
โอ้น่าเจ็บปวดมากในเรื่องนี้โหเราน่าไปหาพี่โอสักครั้งนะ
ฟ้องร้องไง
อืมนะตอนนี้พี่โอก็ก็เดินหน้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรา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 จะไปเราเราจะไปทำกับเรื่องของพี่โอมินนะครับ
ต้องช่วยกัน ครับ ใช่นะฮะสักเทปหนึ่งนะฮะเพื่อให้ ให้กำลังใจกับคนที่อยู่กับวงการสอยคิวมาโดยตลอดและน่ารักมาก
นี่เดี๋ยวคุยคุยกับโอมินเสร็จนี่นะ
อืม
เดี๋ยวจะไปนี่เลยกรมการพาณิชย์
ครับ
ไปคุยเลย
อืมอืมอืมอ่าเพราะว่า
นะครับว่าอย่างเงี้ยมีการฟ้องร้องเป็นอย่างเงี้ยโลโก้สินค้าเป็นอย่างงี้จะแก้ไขยังไง
โลโก้สินค้าเนี่ย ใช่ครับ อืมแล้วก็ตอน
หาทางออกให้
ตอนนี้มันเห็นกันใน World Snooker Championship เนี่ยนะครับไม่ใช่คือโลโก้แกแต่ไม่ใช่ของแกนะครับน่าเจ็บปวดจริงๆนะฮะก๊อปปี้โลโก้ครับยอมรับกันเลยนะฮะเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณสนุกเกอร์รายการแสงโสมซิกเรสนะครับทั้ง Open Pro Challenge แล้วก็ World Championship นะครับ
ครับ
วันนี้บก.จุ้ยคิวทองครับผมบีแหลมสิงห์และทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คิวทอง OnTv สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ